มันเป็นเวลา นานเหลือเกิน นานจริงๆแล้วมึงมาทำเหี้ยอะไรใกล้ๆกูวะโรบอท ทั้งนานเหลือเกินที่เรา ไม่ได้มาพบกันแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ทศวรรษ10 ปี ศตวรรษ100 ปี สหัสวรรษ 1,000 ปี เป็นเวลา 1,000 ปีที่เราไม่ได้ มา live stream นะครับผม ซึ่ง ทั้งหมดนี้มันเป็นเพราะว่าโชคชะตาที่เราไม่ได้คาบเกี่ยวกันมาช้านานแล้วนะครับ หลานหลานเอ้ย วันนี้มีอัปเดตไหม Grow A Garden มา ชื่อว่าอัปเดต Trader นะหลาน จะมี ร้านนี้มา แลกสตรอเบอรี่กับ ลีแวม เมื่อกี้อ้วกไหลนะไม่มีอะไร ทำเสียงคนแก่ว่าอัปเดต Trader มานะหลานหลานเอ้ย ซึ่งตอนนี้ก็ กูจะรั่วซึ่งตอน อ้าว มันเทอะไรวะเนี่ย ซึ่ง ตอนนี้ ไม่ไหว ซึ่งตอนนี้ของที่เราอยากจะมาเด้งก็คือสตรอเบอรี่นะหลานหลาน แลกสตรอเบอรี่กับรีเครเมอร์ได้ และถ้าไม่ชอบใจสามารถ skip ได้ด้วย Robux ได้เช่นเดียวกัน ตามนี้เลยนะหลานหลานเอ้ย ซึ่งไข่ของอีเวนต์นี้ก็จะเป็นไข่เยี่ยวม้า แล้วก็ไข่จักรพรรดิ ไม่มีไข่ทรงเครื่องนะเพราะว่า เอาไปขายที่รถเข็นหมดแล้วนะหลาน แล้วก็ตรงนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า นี่ก็จังเลย สรุปเรากดตรงไหน อันนี้ นะ เราสามารถ submit all ได้ แต่เราไม่มีสตรอเบอรี่เลย แย่จังเลยนะ เดี๋ยวปู่จะปลูกสตรอเบอรี่ให้ดูนะหลาน สตรอเบอรี่ของเรามี40อันพอดี ดีจริงๆ ที่เคยซื้อเอาไว้ แต่ว่าพืชเหล่านี้เกะกะเป็นบ้า แต่ช่างหัวมันไปก่อน เราทำการปักชำสตรอเบอรี่ลงสู่ ผืนดิน ของพ่อ นะ ผมปักชำไป ได้จำนวนหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่หมด ก็ต้องปลูกต่อไปเรื่อยๆก่อน จนกระทั่งอยู่ๆฝนตกขึ้นมา วันนี้ท้องฟ้าไม่แจ่มใส อาจจะมีมรสุม เล็กน้อย ทุกคนระวังกันด้วยนะครับ ผมเป็นห่วงแล้วทำไมสตรอเบอรี่ต้นนี้ ใหญ่จังเลย โอเล่หวานช่ำหอมชื่นใจจริงๆ อันนี้ใช่ต้นสตรอเบอรี่